เหงา มาทุกคนมีใครจะติ้งมาอะไรเพิ่มไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะซ้อมแล้ว ค่าเก้าอี้ เก้าอี้ตัวเท่าไหร่คะ เก้าอี้ตัวเท่าไหร่ตัวเก้าอี้ตัวละหนึ่งร้อยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนจองเขาก็จะมีค่าจอง
อ๋อถ้าถ้าแถบนี้ไม่ได้นะคะแถบเนี้ย
ข้างหน้าน่าจะจองเต็มหมดแล้วค่ะเหลือข้างหลังเนาะ รอข้างหลังนะ
มีแถวที่สี่ไปได้
แถวที่สี่ไปได้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
แต่ แต่ตัวร้อยห้าสิบค่ะไม่ใช่ร้อย ถ้าร้อยก็
คุณสตังเสียง เนี่ยของคืนนี้อ่ะไม่มีรางวัลก็ใครไปติ้งรางวัลให้เขาได้นะคะส่วนหนูคืนนี้ ได้ได้กี่พวงแล้วนะ สิบสามพวงเออคืนนี้หนูได้ นี่ได้เออคืนนี้ได้สิบสามพวงแล้วค่ะ คืนนี้ได้สิบสามพวงแล้วหนูอะ
ว่าหลานมันมา
ได้เดี๋ยวหนูจะไปสั่งซื้อไข่มุก ฝนหยุดแล้วมามาซื้อเก้าอี้กันนะวันนี้เอาเก้าอี้มาสำรองยกมาเมื่อคืนนะ รีบๆมากันนะ อ้าวมีใครจะอ้าวโดนปิดกั้นอีกแล้ว มีใครจะให้มาลัยเพิ่มเติมไหมคะได้นะคะ โดนปิดกั้นแล้วอ่ะ นอนได้มาลัยสิบสามพวงแล้วเหลืออีกเจ็ดพวงอีกเจ็ดพวงพอแล้วมีใครจะมอบมาลัยให้อีกเจ็ดพวงไหมคะ เจ็ดพวงก็เท่าไหร่อ่ะ หกพวงสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาท เอ๊ะใช่ป่ะใช่ เจ็ดพวงพวงละห้าสิบบาท มีใครเอามอบมาลัยให้น้องไหมน้องขัดมาลัยอีกเจ็ดพวงเด้อ ขอบคุณค่ะทุกคน พี่ไม้ พี่ไม้เอาโค้กแก้วหนึ่ง จ่ายตังค์ให้ด้วย ไม่ ป้าใหม่ยังไม่มาค่ะ ขาดมาลัยอีกเจ็ดพวงมีใครจะสมทบพงอีกเจ็ดพวงให้น้องไหม มีใครจะมอบมาลัยให้น้องอีกเจ็ดพวงไหม มีใครจะมอบมาลัยให้น้องอีกเจ็ดพวงไหมครับ พี่นัทนั่งคุยกับพี่ตังนู่นนะ ให้ดูไหมอะ ให้ดูหลัง ให้ดูหลัง หนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆอันนี้ไม่ใช่กลุ่มปิดค่ะ อันนี้ไลฟ์สดผ่าน อ่าแอปฟ้าลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะคะ หนูขายมาละอีกเจ็ดพวงอะมาหามาละ ไม่มีตังค์ ชิบหายแล้วสั่งน้ำมา เออ นี่เข้าหนู
ยี่สิบห้าบาท
ครับ
ใส่สองแก้วหรือแก้วเดียวแก้ว
แก้วเดียวของหนูเอ้ยนี่นี่หนูมีเศษห้าบาท หนูไม่มีตังค์อ่ะพี่
ใช่ถามถามอยู่
เออชุดลุงโจ้อย่างเท่ชุดช้างอ่ะ นี่ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับนี่นะระวังหก
ค่ะขอบคุณครับ
ครับวางเก็บตะก่อน
อ้าวแล้วแก้วนั้นจ่ายไปยังถามจริง ขอบคุณพี่อิงนะครับ ค่ายฟ้าใหม่เลี้ยงน้ำโคแก้วหนึ่งฟ้าใหม่ยังไม่จ่ายตังค์ให้ด้วยแม่งจิตใจทำด้วยอะไรบล็อกไปเลยค่ะฟ้าใหม่คืออะไรอยู่
โอ้
เป็นคนจิตใจไม่ดี
เขาว่าผมอย่างเงี้ยเขาว่าผมเขาว่าผม
เป็นคนจิตใจไม่ดีน้ำแก้วเดียวก็เลี้ยงไม่ได้ เอากันอีกแล้ว
นี่กินฟรีเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะซ้อมแล้วค่ะ
กินฟรีเลย
แป๊บนึงนะ